เป็น number one ใช่ไหม อ๋อ1 นาทีโอเค เขาจึงไม่มีทรัพยากรอะไรเหลือ ยกเว้นมนุษย์ เขาจึงตั้ง มีสารตั้งต้นว่าเพราะฉะนั้นเราต้องคัดเลือกคนที่เก่งที่สุดมีการรับรู้ที่สุดมีความรับผิดชอบที่สุด ระดับท็อปของประเทศเอาคุณครูที่เก่งที่สุดมาสอนคนที่เก่งที่สุดประเทศในประเทศส่งไปเรียนในมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดของโลกเสร็จแล้วฝากเขาทำงาน ฝากเขาทำงานรู้จักครูอาจารย์รู้จักนักธุรกิจกลับมาลงทุน ในประเทศคนที่เป็นนักเรียนทุนจากต่างประเทศเอามาประจำหน่วยงานต่างๆเป็นรัฐมนตรีในกระทรวงต่างๆเสร็จแล้วก็มาสร้างชาติด้วยกันอาจารย์จึงเริ่มต้นที่ด้วยที่สร้างคนเอาคนมาสร้างระบบ ตามสิ่งแวดล้อมหรือบริบทในประเทศนั้นที่มันมีอยู่อย่างจำกัดให้เจริญรุ่งเรืองบัดนี้สิงคโปร์สร้างชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วสังคมไทยเราหรือ Chachoengsao ของเราเนี่ยจะก้าวหน้าได้อย่างไรถ้าเราไม่มีมด ลูกที่ดี หลวงพี่เอกก็ขอฝากข้อคิดไว้เพียงเท่านี้ขอเจริญพร
สาธุ อนุโมทนาบุญ เป็นพระมาสร้างชาติได้นะครับ พี่แอดคาราบาวเขามีเพลงผมไม่อยากพูด พี่แอดคาราบาวเขาบอกว่า ใครจะสร้างชาติ ไปดูนะผมไม่พูดนะไปดูเพลงนี้ คนเท่านั้นที่จะสร้างชาติ แล้วก็ไม่จำกัดว่าจะเป็นคน ที่เป็นฆราวาสพระก็สร้างชาติได้ โต๊ะอิหม่ามก็สร้างชาติได้ บาทหลวงก็สร้างชาติได้ สร้างชาติได้ทุกคนถ้าเป็นคน เก่งคนดีคนกล้า มีคุณธรรมมาพบกับประวัติ VTR นิดนึงนะ ผู้ที่จะมาเป็นวิทยากรพิเศษวันนี้ครับท่านศาสตราจารย์ดร.เกรียงศักดิ์เจริญวงศ์ศักดิ์หรืออาจารย์แดงของพวกเราครับ ของคนไทยทุกคนครับ
อาจารย์เกรียงศักดิ์ เจริญวงศ์ศักดิ์ ปริญญาตรีเศรษฐศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่งมหาวิทยาลัยมอแนช ปริญญาโทรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ปริญญาโทบริหารวิทยาลัยบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ ปริญญาเอกเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยมอแนช ปริญญาเอกการบริหารมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ศึกษาหลังปริญญาเอกนโยบายสาธารณะและการบริหารมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ด ประสบการณ์การทำงาน เป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยมอแนช อาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ นักวิจัยศูนย์วิจัยทางเศรษฐศาสตร์ Impact Research มหาวิทยาลัยเมลเบิร์น ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีและประธานรัฐสภา ที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการต่างๆของวุฒิสภาและสภาผู้แทนราษฎร ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม และกระทรวงอื่นๆ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและรองประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาเศรษฐกิจสภาผู้แทนราษฎร ประธานคณะทำงานการศึกษา ศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม และรองประธานคณะทำงานการเศรษฐกิจ การพาณิชย์ และอุตสาหกรรม สภาที่ปรึกษาเศรษฐกิจและ